สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตาม Nada ค่ะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเรื่องพ่อใหญ่นะคะ แกก็ไปถึงประเทศเนเธอร์แลนด์ประมาณ กับ5 ทุ่ม4 ทุ่มกว่ากับ5 ทุ่มนะคะ เวลาประเทศไทยก็ประมาณตี 4ตี 5นะคะ ก็ห่างกัน6 ชั่วโมงค่ะ ช่วงหน้าหนาวค่ะ พอไปถึงแกก็โทรมานะคะ เมื่อคืนแกก็บอกว่าอากาศเย็นมากเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องว่ารู้จักกับพ่อใหญ่กี่เดือนนะคะ ถึงแกบินมาหา Nada ค่ะ ก็รู้จักกับพ่อใหญ่ประมาณ 5-6 เดือนนะคะ ถึงแกบินมาหาที่ภูเก็ตค่ะ แกก็ลางานมาประมาณ1 เดือนนะคะ แกมาอยู่ที่ประเทศไทย1 เดือนแล้วก็แกต้องกลับไปทำงาน เพราะว่าช่วงที่ว่ารู้จักกับแก แกยังไม่เกษียณนะคะ แกทำงานที่กระทรวงค่ะ ที่เดนฮาค่ะ แกไปอยู่เนเธอร์แลนด์ประมาณ2 เดือนกว่า แล้วก็แกก็บินมา คือว่าแกไม่ให้ตั้งตัวอะไรนะคะ เราไม่รู้เลย เพราะว่าแกไม่ได้พูดให้ฟังเลยค่ะ พอมาถึงแกก็เอาใบโสดมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เพื่อที่จะมาจดทะเบียนสมรสกับ Nada ค่ะ อันนี้เป็นอะไรที่ว่าตกใจมากค่ะ อยู่ๆแกบอกว่าแกพา เอกสาร ใบโสดของแกอะไรมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ไปขอที่อำเภอมาค่ะ เพื่อที่จะมาจดทะเบียนสมรสกับ Nada นะคะ ไอเราก็ตั้งตัวไม่ติด เอ้าจดก็จดอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ ที่ว่ามาเดทกันครั้งแรกเราก็คิดว่าแกจะไม่จริงจังอะไรกับเราอะค่ะ เพราะ ว่า Nada ก็ขายของนะคะ เพราะว่าแฟนเก่าของ Nada เป็นมะเร็งเสียค่ะ เป็นคนที่ตะกั่วป่าจังหวัดพังงาค่ะ Nada มีลูกสาว2 คนนะคะ ที่ต้องเลี้ยงดูอะค่ะ ตอนนั้นนะคะก็ลำบากนะคะ ก็ต้องไปขายของนะคะตื่นเช้า ก็ต้องไปขายของขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง ข้างถนนนะคะ ตอนที่พ่อใหญ่บินมา Nada ก็ยังขายของอยู่ค่ะ ถึงจะจดทะเบียนสมรสกันแล้ว แต่งงานกันแล้วอะไรกันแล้ว ก็ยังขายของอยู่ค่ะ ขายอยู่ประมาณ 3-4 ปีนะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่แกก็บินไปบินมาเราก็อยากเราเสียดายตังค์นะคะ เพราะว่าเราขายของเราขายดีค่ะ พอนานๆไปแกก็ขอ retirement ก่อน เพื่อจะมาอยู่ประเทศไทยนะคะ แก retirement ก่อน รู้สึกว่าขอเกษียณก่อนตอนอายุ 64 ปีอะค่ะ แกก็บอกว่าเนี่ยนะแกบอกว่าแกขอเกษียณก่อน ขอออกจากงานก่อนกำหนดเวลานะคะ เพราะว่าประเทศเนเธอร์แลนด์ อายุประมาณ 67 ปีค่ะ ถึงจะเกษียณนะคะ แต่พ่อใหญ่แกเกษียณตอนอายุ 64 ปีค่ะ แกทำงานที่กระทรวงค่ะ แล้วก็ช่วงบ่ายแกก็จะมา คือประเทศเนเธอร์แลนด์เขาจะทำงานเป็นชั่วโมงนะคะ แกเช้าทำไปเช้าถึงเที่ยง แกก็ กลับมาที่อัมสเตอร์ดัมมาค่ะ แกนั่งรถไฟฟรีค่ะ มีบัตร เขามีบัตรให้แกนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายแกก็มาสอนหนังสือเด็กอะค่ะ แกทำงาน2แห่งค่ะ พอแกขอเกษียณเสร็จแล้วแกก็มาอยู่ประเทศไทย6 เดือน แล้วก็ แกก็บินกลับไปแล้วก็ Nada เองก็บินตามแกไปอะไรแบบนี้นะคะช่วงหน้าร้อน แต่ช่วงหน้าหนาว Nada จะไม่ไปนะคะ สรุปแล้วแกก็อยู่ประเทศไทยประมาณ9 เดือน แล้วก็อีก3 เดือนแกอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ นี่แหละค่ะเรื่องราวชีวิตของ Nada นะคะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ เป็นคน นี่นะคะคือว่าไม่ได้คิดมากอะไรค่ะ ไปเรื่อยๆแล้วแต่พรหมลิขิตอะไรอย่างนั้นไปนะคะ ถึงจะจดทะเบียนสมรสไม่จดทะเบียนสมรสมันก็อย่างนั้นนะคะ ถ้าคนมันจะไปมันก็ไปนะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะที่ว่าจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็อยู่ด้วยกันจนทุกวันนี้ค่ะ ถามว่ามีทะเลาะกันไหมก็มีบ้างนะคะ ธรรมดาฟันกับลิ้นลิ้นกับฟันนะคะ ทะเลาะกันแต่ก็ไม่นานค่ะ แล้วก็ดีกันเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่มาติดตาม Nada ค่ะ โน่นนะคะฝรั่งลงเล่นน้ำนะคะ อากาศเย็นสบายค่ะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ